ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวที่เต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่คอยดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าไป เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ คิดถึงพวกเราทั้ง แปด คนหรือเปล่า
คิดถึงไหม
อ่าท่านไหนคิดถึงลองส่งเสียงมาสิ
อ่ะ ก็เป็นเวลาเกือบ สอง เดือนแล้วนะครับ ที่พวกเรา แปด คนไม่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาเจอแฟนๆ แบบนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึงครับ
ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้พวกเราทั้ง แปด คนได้มาเจอกันทั้งทั้งที่มาต่างทิศต่างทางครับ
แต่ตูมตามเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ ว่าวันนี้ ตลอดตลอดเวลาเวลานะครับที่เราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมเชื่อเสมอครับว่าทุกคนเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่หรือเปล่า
สัญญาได้ไหมอ่ะ สัญญาได้ไหม ว่าจะอยู่กับพวกเราตลอดไปเลย ตอบได้ไหมว่าได้ไหมคะ